ครับ วันนี้มารีวิวลู่วิ่งนะครับ ลู่วิ่ง ลู่เดิน เลนจักรยานนะครับ หรือสถานที่ออกกำลังกายนะครับ ซึ่งตั้งอยู่หลังที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็วันนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มืดดีนะครับ คนที่มาออกกำลังกายก็ยังไม่ทยอยมานะฮะ ก็คงจะรอให้แดดร่มลมตกมากกว่านี้ก็จะทยอยมา สำหรับลู่วิ่งหรือพื้นที่ออกกำลังกายหลังที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ก็มีอยู่สองเลนนะครับ สวนไปสวนมาได้ แล้วก็มีขอบถนนให้ด้วยนะครับ มีขอบถนนนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีคนมาออกกำลังกายบ้างประปรายนะครับ แต่ว่าถือว่าไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับ สามารถออกกำลังกายได้ วันนี้ผมทดสอบเดินนะครับ ทดสอบเดินตั้งเป้าที่จะเดินให้ครบ 30 นาทีขึ้นไปนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ระยะทางกี่กิโลก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเดินค่อยๆวัดระยะไปเรื่อยๆนะครับ ว่าในหนึ่งรอบ เดี๋ยวผมจะวัดให้ทราบนะครับ แล้วก็รายงานให้ทราบว่าในหนึ่งรอบ ลู่เลนวิ่งเดิน หรือปั่นจักรยานตรงนี้ จะมีระยะทางเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็เดินมาได้แล้วประมาณ 20 เมตร 20 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าวงรอบของลู่ตรงนี้จะมีระยะทางเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะทราบ ตอนนี้ไม่มีใครเลยนะครับ ก็มีผมคนเดียวนะครับที่มาเดิน ก็น่าจะเดินเร็วไปหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ ไบค์เลนนะครับ ไบค์เลนตรงนี้ก็สามารถปั่นจักรยานได้นะครับ ดูพื้นที่ด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นสระสาธารณะนะครับ เป็นสระน้ำสาธารณะ ด้านข้างก็มีต้นไม้นะครับ มีต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับ พอให้พื้นที่สีเขียวนะครับ ก็ตอนนี้เดินมาได้น่าจะประมาณ 200 เมตรนะฮะ เมื่อกี้บอกว่า 20 ไม่ถูกนะฮะ น่าจะเป็น 200 เมตร 200 เมตรนะครับ ใกล้ 300 เมตรแล้วนะครับ ก็คาดคะเนว่า 1 รอบสำหรับที่นี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 400 เมตร 400 เมตร หรือว่า 1 ช่วงของสนามฟุตบอลนะครับสำหรับนักวิ่ง นักวิ่งที่ปอดเหล็กนะครับ นักวิ่งที่ สามารถที่จะวิ่ง เก็บระยะได้ก็คงจะดีนะครับสำหรับบริเวณตรงนี้ ส่วนพื้นที่ด้านข้างนะครับ ก็เป็นทุ่งนา โอ้ ตรงนี้ค่อนข้างจะไม่มีน้ำนะครับ เกษตรกรหรือชาวนาเราก็ เริ่มตัดใบข้าวแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ตัดใบข้าวรอฝนนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยเข้าไปก็คงจะสวยขึ้นมา ปีนี้อำเภอภูสิงห์ฝนไม่ดีนะครับ ปีนี้อำเภอภูสิงห์ฝนไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านฝั่งนู้นตรงกันข้าม นะฮะสีแดงๆก็จะเป็นอาคาร ที่ว่าการอำเภอมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเรามีต้นอารางหรือว่าอินทนินบังอยู่นะครับ เมื่อต้นอารางเหล่านี้โตขึ้นนะครับ ก็จะน่าจะร่มรื่นนะฮะนี่ฝั่งนี้ก็มีอินทนินหรืออาราง ขึ้นนะครับ ฝั่งนู้นก็มีต้นสัก ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับลู่วิ่งตรงนี้เอาละครับนี่ฮะ ด้านข้างเป็นที่ว่าการอำเภอภูสิงห์เป็นอาคารอเนกประสงค์แล้วก็ ห้องประชุมอำเภอภูสิงห์นะครับ พื้นที่ด้านหน้า ตรงนี้ก็จัดว่าเป็นพื้นที่ด้านหลัง ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็เป็นกองร้อยอสนะครับ เดี๋ยวเย็นๆกว่านี้ ก็คงจะมีนักวิ่งมาวิ่งนะครับ ทั้งสตรีทั้งบุรุษนะครับ ทั้งบุรุษทั้งสตรี ก็ คงมาเข้าสู่ลู่วิ่งตรงนี้ นะครับ ขณะนี้ผมเดินมาได้ 4 นาทีเกือบ 5 นาทีนะครับวัดระยะได้ประมาณ 420 เมตร 420 เมตร คาดว่าวงรอบหนึ่งก็น่าจะ 800 เมตร หรือ 400 เมตรเอ้ย400 เมตรเกินมาแล้วนะครับ คาดว่า 1 วงรอบก็จะ ประมาณ 800 เมตร นะครับ ช่วงนี้ผมยังไม่วิ่งนะครับ ยังไม่วิ่งเพราะว่า เป็นการปรับสภาพร่างกายจากคนที่ไม่เคยวิ่งเลยนะครับ ผมวิ่งเฉพาะเวลาเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ ถ้ามาหักโหมมากจนเกินไปมาวิ่ง มากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ สภาพร่างกายเรา ไม่ไหวนะครับ น่าจะไม่ไหวแล้วก็มีความอ่อนเพลีย ฉะนั้น ก็เริ่มจากการเดินก่อน เดินบ้างปั่นจักรยานบ้าง บางวันก็จะ ปั่นจักรยานนะครับ แต่วันนี้ตั้งใจมาวิ่งก่อนนะครับ ขณะนี้ 5 นาทีเกือบ 6 นาที อีก 6 วินาทีก็จะครบ 6 นาที เดี๋ยวผมไล่ดูนะครับ 6 นาทีนะครับ เราเดินได้ 500 เมตร 6 นาทีเดินได้ 500 เมตร ก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับนะฮะเริ่มมี เพื่อนๆนักวิ่งมาเข้าสู่ลู่เข้าสู่เลนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวจนครบหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะ เดิน อย่างจริงจัง เดินอย่างจริงจังสักที นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิว บรรยากาศรอบด้านหลังที่ว่าการ อำเภอภูสิงห์ซึ่งเป็นลู่เลนสำหรับวิ่ง ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับเนี่ยฮะ มีแหล่งน้ำด้วยนะครับ มีสระน้ำด้วย นี่นะฮะก็ถือว่า ดีมากเลยนะครับ แนะนำนะครับพี่น้องที่อยู่ใน อำเภอภูสิงห์นะครับ ถ้ายัง ไม่มีพื้นที่ ออกกำลังกายก็ แนะนำที่นี่นะครับ พื้นที่ออกกำลังกายหลังที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านนะครับ มาตอนเช้าๆ หรือตอนเย็นๆก็ได้ นะครับ ก็จะดีนะฮะ อากาศก็คงจะเย็นสบายดี นะฮะสำหรับท่านที่ อยู่กับบ้านอยู่กับห้องข้าราชการที่ อยู่กับบ้านอยู่กับห้องนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ออกมา ยืดเส้นยืดสายนะครับ ก็แนะนำพื้นที่ตรงนี้แหละครับ คิดว่าเหมาะสมแล้วก็ มีความปลอดภัยนะฮะ แต่ไฟส่องสว่างยังไม่มีนะครับสำหรับบริเวณนี้ นะครับ ก็ สามารถวิ่งได้แต่ว่าถ้าตะวัน ตกดินก็ กลับบ้านนะครับ เพราะว่ามืดไม่มีไฟส่องสว่างให้ นะครับเอาละครับก็ เดินครบใกล้ครบหนึ่งรอบแล้วนะฮะ ก็คิดว่า ใช้เวลา 8 นาที 54 55 วินาทีนะครับ ก็คิดว่า ระยะ 1 รอบอยู่ที่ 600 เมตรพอดีนะครับ ไม่ถึง 800 เมตร เอาละครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผม รีวิวเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยว ผมออกกำลังกายก่อนนะครับ สวัสดีครับ